กาศเนาะ
แมน
คนบ้านเลยพี่น้องเอ้ย
แมนอันนี้นี่ตั้งแต่เช้าเช้าปีที่แล้วพี่น้องบายบายบรรยากาศแบบนี้
โดย
อยู่บ้านเฮานี่ก็หาแบกหามคือกันตะกี้ หาบน้ำหาบใน
อันนี้เอามามากินบ่เอ้ย โอ้เอามากินได้พี่น้องเอ้ยนี่
เออ
บ่ได้แม่นเอามาใช้เด้
ปอสามสี่นาทีได้บ่จันได้เจ้าหาบมานี่ บ่ได้เมื่อยได้หยังบ่
เออ ลองบ่จะลองบ่
เออ
ฮะ
เคยลองบ่เดี๋ยวเดี๋ยว
ลองบ่มามามาเอา
ป
ปั๊บบาดนี่พี่น้องเอ้ย
อ
เออ
แต่ค่อยแต่ค่อยสิสิสินิ่งช้ำเจ้าบ่หรือว่าบ่นิ่ง มันต้องแอวอ่อนนิดนึงนะพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดได้มันเบิดได้เผื่อฮอดเฮือน
อาบน้ำนี่ โดยอ๋อหยดหนึงก็บ่เฮียเห็นบ่ค่อยเห็นน่ะ ค่อยก็อาชีพเก่าคือกันได้ว่าจันเอ้ยน่ะ
บ่
จ้างหดพักเด้ตะกี้น่ะ
อ๋อโธ่
จ้างหดพัก
อืม ทางใดเฮือนเราบาดนี้
ใช้ใช้ใช้เอ้ยนั้นฮอดแท้น่ะ หาแต่เปลี่ยนกี่นี่ในบ่บ่จันตรงนี้น่ะ นั่นฮอดแท้เพิ่นว่าโอ้หนักเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้เจ็บบ่าเลยเนาะ โดยเออ
การนี่เด้อเนาะ
โดยอย่างน้อยๆก็เอาพี่น้องเนาะ นี่เบิ่ง มาฮอดเฮือนเนี่ยโอ้แต่ขอนเนาะ
ได้
โดย เออ
ได้ลาย
ไม่ยังเอ้ยนี่ขออนุญาตถามหน่อย
ขนาดเขาปลูกมาจากไทยอ่ะ
โอ้แบบเคยเคยเคยใส่กับผัวอยู่ ไปพี่น้องเอ้ย เอาเนาะ ฮ่าโตอีหล่าเพิ่นมาเอาน้ำเนาะนางเนาะสบายดีเด้อน้องเด้อ โดยเอามาบุญได้สบายดี โดยอาตามลงมาทางบ้านบางคูนเพิ่นมาเอาน้ำเอาในพี่น้องอยู่หม่องใดเด้บ่เคยเห็นจักเทื่อ
เห็นแต่ในคลิป
โดย
มาเบิ่ง
โดยโอ้อยู่ทางนี้ทางนี้บ่บุญ ปาโต ขนมก็บ่ได้ถือมาให้น้องเลยเพิ่นน่ะเอาอีหล่า มาแต่ไสลูกหล่ะ
มาแต่ขึ้นน้ำห้อย
มาขึ้นน้ำห้วย
โดย
โอ้
โมเพเด
มาผู้เดียว
โดย
เฮือนอีหลาอยู่ไสเฮือนอีหลาน่ะ
ตอนเฮาอยู่พุ่น
คือหลังใหญ่บ่เฮือนน่ะ
น้อย
หลังน้อย
โดย
โอ้บ่าวมีขนมอยู่ห่าเดี๋ยว เอ่อเอ่อถ้าบ่าวก็เด้อเดี๋ยวบ่าวลงไปเบิ่งน้ำห้วยก่อนเด้อ
โดย
เดี๋ยวบ่าวสิตามฮอดเฮือนเด้อ
โดย
บ่าวแท้ได้
โดย
อ่าเดี๋ยวเจอกันซั่นน่ะ
โดย
อ่าเดี๋ยวสิอ่าอันนี้พี่น้องลงไปเบิ่งน้ำห้วยก่อนจักเล็กจักหน่อย อ่าโตเดี๋ยวบ่าวสิเอาขนมให้ลูกๆเด้อ นะพี่น้องไอ้ลูกผู้ใดเด้บ่ม่วนจ้อยๆพี่น้องเนาะ เอาเป็นครั้งแรกพี่น้องที่ได้มาบ้านบางคูนแหละ มาฮอดหม่องฮอดบอนหม่องอาบน้ำอาบในอยู่น้ำห้วยบ่ซั่นว่า ปาเตอ เฮ้อคือเสียงหยวดหยวดอยู่ละบาดที่นี่ ปา เอาพี่น้องเนาะโอ้บรรยากาศมันถ่ายบ่ได้พี่น้องไอ้เพิ่นกำลังอาบน้ำอาบในอยู่ บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวไปพี่น้องเอ้ยอ่า
บ่ได้อ่านชื่อแล้วเพิ่นแก้นุ่ม
โอ้ย <laughs> เพิ่นแก้ออกมาเลยบ่ ฮะป้าคือแบบว่าในบ้านนี่เพิ่นมาอาบอยู่นี่เบิดเลยนะบ่บุญเนาะข่อยว่าเนาะ โอ้ โดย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  พุ่น โอ้ยิ้มเปื่อยๆลงมาเลยพุ่นน่ะอ่าโตโอ้เอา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 พุ่นทางพุ่นก็มาเอาน้ำบ่นั่นน่ะป้าเอาอีหล่าสบายดีพี่น้องในลูก
สวัสดี
สวัสดี
โดยสิบมาอาบน้ำบ่ลูก
โดย
เออโดยโดยโดยพุ่นบ่ว่าตัวก็มาหิวเอาน้ำน้ำมูบ่นั่นน่ะป้าโดยเอาสบายดีเด้อนางเด้อ
โดยสบายดี
ใช่มึงกระตุกนะกระตุกมีจังอันนั่นน่ะ
ตุกน้ำมันแน่น
ฮะตุกน้ำดื่มอยู่อยู่เฮือนลุงหลายเด้กระตุกน้ำนี่โดยมาเอาอยู่นี่บ่ไปกินนาง
โดย
เอออ่ะส่วนหลายเอาอยู่นี่ผุ่นทั้งพี่กระแบกเมื่อไรโดยสบายดีทั้งน่ะ
โดย สบายดี
โดยโอ้ผู้น้อยๆนั่นกระแบกคือกัน
โดย
กินอยู่หันอาบอยู่หันบ่ตอนตอนตักนี่เอาแบบไดเอาแบบอันที่นั้นเพิ่นอาบน้ำบ่ดูได้ได
แม่ บ่น้ำมันมีไหลมาเด้มันมีท่ออยู่
<laughs> โอ้ โอ้ บ่ไอ้คิดว่าแบบว่าจากนัวเนี่ยก็เอาตรงที่เพิ่นอาบอยู่นะเออ
น้ำมาใช้นี่
เลย
น้ำมาแต่บ้านนี่แหละ
เอามาแต่ป่า
โดย
มันบกอยู่บ่นาง
จากบ่ฮู้เพราะว่าน้องบ่เคยไปเบิ่งจักเทื่อเด้มีแต่ไปตัก
บ่มันมันไหลตลอดแรงตลอดปีบ่
แม่นมันไหล
ไหลตลอดเลยเออโดยโดยไปสัตว์ขึ้นก้อนอีหลายันอีหลานักเนาะลูกเนาะ
โดยสบายดีเด้อ
โดยสบายดีอ่าพี่น้องเอ้ยเลาะ
ตักก่อน
ย่างไปพาย่างมานี่กะอันนี้อยู่ได้เนาะหล่ะเนาะ
โดย
อ่าเอาตัวบอาบน้ำบ่นางตัวน่ะฮะ
ตักน้ำก่อน
ฮะ
ตักน้ำก่อน
ตักน้ำก่อนพุ่นพี่น้องเอ้ยอ่าอีหลาเพิ่นอ่ามาตักน้ำพี่น้องเนาะอ่าพุ่นบ่บุญซอยอันน้องน้อยเพิ่นเออยามแล้งยามฝนนี่ก็มีตลอดบ่นางเออเดือนสี่เดือนห้าก็มีบ่หน่อย
แม่นมีตลอดเพราะว่ามันไหลประจำเลยเด้
เอ้า
โอ้ไหลประจำเลย
โดยไหลแบบคือว่าแบบบ่มีมือมันขาดเลย
อืมบ่มีขาดเลย
โดย
เอาเอานี่เอาไปกินแม่นบ่นาง
แม่นเอาไปกิน
อ๋อเอาไปกิน
โดย
อ่าว่าไงก็คืออ่าใส่อยู่นี่อาบอยู่นี่กินอยู่นี่
แม่น
โอ้หมายความว่าน้ำประจำหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยนักบ่นางจักกิโลนี่น้องล่ะ
จักบ่ฮู้คือกัน
ฮะ
เจ้าก็ลองมั้ย
บ่บุญบ่อยากลองมึงบ่บุญ
ไปปีนขึ้นนี่มันยังอันตรายเลย
อ่าตัวโดยอ่าทางน้องเพิ่นมา
บอก
มาเอาซุมื้อบ่ล่ะ
โดยมาเอาซุมื้อ
ไปใส่เสื้อขาวก่อนมั้ง
เออ
เจ้าใส่เสื้อดำคืออยู่
บ่ได้ค่อยบ่ได้ดอกเชื่อค่อยรถอ่า
จะเบื่อกินนี่ยังจะตาย
<laughs> ไอ้บืนขึ้นทำนี่ยังบ่แห้งเลยให้ค่อยแบกขึ้นน้ำน้องเพิ่นก็โธ่อ่า
ไม่ผัวมาเอาจ้ะ
อ่า อ่า
คนไปเฮ็ดเวียกแล้ว
อ๋อเพิ่นไปเฮ็ดเวียก
โดย
โตจักปีเลยนาง
สิบแปด
สิบแปด โอ้ ถือว่าบ่บ่น้อยพี่น้องปานใดพี่น้องสิบแปดแต่เก่า พี่น้องชนเผ่านี่สิบสี่ สิบห้าก็เอาผัวได้ได้
โอ้ลูกสองคนแล้ว
โดยแม่น
โดย
บ้านนี้ก็อิงตามคือกัน
เออ ตัวผัวแต่อายุจักปีฉันตัวน่ะ
ปีนี้แหละ
ปีนี้นี่
โดย
อ๋อหาแต่สละโสดไปมันมาดนี่บ่เดี๋ยวนี้นะ
โดย
อ๋อโดยโดยโดย เฮ้าพี่น้องเอ้ย ใช่แล้วน้องน้อยๆเมื่อกี้นี่ไปทางไหนแล้ววะบุญ
เป็นเมื่อน่ะ
ตาย
เพื่อน
เฮือนเราอยู่ใส่เด้บาดนี่ ฮ่า ว่าม่วนแท้ๆน้องผู้น้อยเมื่อกี้นี่จักอยู่ทางใดแล้วพี่น้องเอ้ย
รู้เรื่องอะไร
ทางไหนบ่บุญ
มันเป็นเขาอันนั้นอันพาให้ไม่กันเลย
อ๋อ โดยโดย
สุดเท่านั้นแล้ว
แมนไปพี่น้องเอ้ย อยู่ทางใดแล้วเมื่อกี้นี่แม่นบ่นั่นน่ะบ่แม่นบ่ บ่แม่นบ่แม่น ฮะ เอาพี่น้องเอ้ยเปิดคลิปมาว่าจันเพิ่น ยืนเทอเลอร์จักเพิ่นอยากเฮ็ดไปสร้างบุญน่ะ อยากย้อนอดีตบ่ดูได้ไดบ่จัน
มาแต่ใส่น้อนี่เนาะ มาแต่ตักน้ำ
โอ้โดย
มีหยังก่อน้ำหลังเจ้านี่ ตุกน้ำบ่โอ้เบิ่งหันพี่น้อง โอ้น้ำกินได้นี่เนาะ
โดยเจ้าสิกินซะบ่
โอ้เบิ่งเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ
โดยอ้าวสบายดีเด้อบ่จันเอ้ย
โอ้ยสบายดี
อ๋อมื้อนี้น่ะเอื้อยแล้วมื้อนี้หาบน้ำทั้งหาบทั้งหอบ
เนาะ
เจ้าอยู่ลองมึงบ่
สบายดีเอ้ยพาวพาวพาวถามแน่อันเอามาหามาได้ใช้นี่
สบายดี
เฮ้อ
หาบแต่ห้วยน่ะ
โอ้หามาแต่ห้วยพุ่น
โดย
โอ้ยตัวเปียกเปียอยู่พี่น้องเลยเนาะหาซอยบ่ให้เขาซอยบ่ ซอยเนาะ
ลองดูเอาลองดูเอา
มาเอาสิหาซอย
อ่ะลอง
ลอง อย่าไปอย่าเฮ็ดแบบนั้น
โอ้
เอา
ได้อยู่พี่น้องเลย
เพิ่นเพิ่นหาบนิ่งนะเจ้าลองมึงดูเจ้าหาบสินิ่งบ่
จะว่าเฮียวัดไปจักเผื่อมือฮอดเนาะ
โดยลองมึงลองมึงลองมึง
ก่อนอื่นเฮือนไกลบ่
ขนาดเฮือนสุดท้าย
เฮือนสุดท้ายพู
โดย
หน้าข่อยมันบ่เดืองมันบ่เพิ่นสิหาฮอดนี่พี่น้อง
ลองมึงลองมึงจักเล็ก
เออไปสนำเฮาเมื่อเฮาสิหาบซอย
โดยอ่า
ต้องแอวอ่อนได้เพิ่นว่าเนาะ
เอออนไหน อันนี้ผมเป็นเอออนแล้วนี่นะ โอ้ยอ่อนก็อ่อนบดอ่อนโบ
โอ้ยเนาะ
นะลองแบบบรรยากาศแต่ อ่าสมัยแต่ยังน้อยเนาะว่าจันเนาะ
โอ้ยมันคือมีปลาน้ำนี่เด้อเนาะปลา
ฮะ มีป่าบ่
ปลาว่อนนี่
ฮะ
ปลาว่อนปลาว่อนื
อ ม
นั่นนั่นเฮียไปแล้ว
โดย
เออสมัยยังน้อยค่อย
โดย
อาบเด้เนาะ
โดย
อ่าอาชีพเก่าได้นี่น่ะ
โดยหาบหดพัก
อาบ หาบน้ำหับจ้าง
หับจ้างโอ้
เองหนึ่งเองสองพันกีบ
แล้วก็ เองเองหนึ่งคือ โอ่งหนึ่งพี่น้องหนึ่งเองหนึ่งนี่สองพันกีบ
สองพันกีบเนาะ
โดยหาบชั่วมือบ่ประจัน
อ๋อตะกี้นั่นนี่สั้นหมากขลังข่อยสิ บวมข้างนี่บ่
เอ อ
อ้าโธ่
โดย เอาพี่น้องเอ้ยใช้เฮือนหลังสุดท้ายหลังไรเอ้ยนะ
นั่นน่ะเฮือนรถใหญ่
ไก่ ไก่แทบไปจักบาทนี่ โอ
ปี๊
้
บ
เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
มานะแม่เจ้าแนมให้หยังมาหาบซอยข่อยนี่
มาแม่ติ
มาแม่
อ่าเอาน้องไปนำมาที่นี่
ว่า เออ
ผลทางอีหลาเพิ่น อ่า
ใช้ใช้เฮือนเราอยู่ใช้
นี่ได้นี่ได้วิทย์นี่ได้นี่ได้
โอ้
หัวออมนี่
นักเนาะนักนักอยู่
โดย
นักตายแล้วนะ
เอานักตาย
นักคู่มือแบบนี้แหละ
เอ้ยโดยพี่น้องเลย
นำมา
ชีวิตประจำวันเลยบ่
โดยชีวิตประจำวันมาซั่นว่าเอ
ตายเนาะ
อ
ฟ้าข่อยคือมาเจ็บเข่าเจ็บเข่าแทบบาดนี่
ให้เอื้อยนะแม่อาจารย์
ใช้ก็เฮือนเจ้าอยู่ใช้ก็
โอ้ไวนะอาจารย์เอ้ย
โอ้ โอ้ไก่ครับมันนี่พี่น้องเลยตายครับบาดนี่
เออ
อ้าวเนาะ
เป็นเบี้ยเป็นรอยจังได้บ่อาจารย์เอ้ย
เอออันนี้บ่หลังอันมีรถใหญ่นี่บ่
โอ้
โอ้โดยพี่น้องเลยเนาะ
โดยโดย
บรรยากาศเนาะ
แมน
คนบ้านเลยพี่น้องเลย
แมนอันนี้นี่ตั้งแต่เช้าเช้าปีที่แล้วพี่น้องบายบายบรรยากาศแบบนี้
โดย
อยู่บ้านเฮานี่ก็หาแบกหามคือกันตะกี้ หาบน้ำหาบใน
อันนี้เอามามากินบ่เอ้ย โอ้เอามากินได้พี่น้องเอ้ยนี่
เออ
บ่ได้แม่นเอามาใช้เด้
ปอสามสี่นาทีได้บ่จันได้เจ้าหาบมานี่ บ่ได้เมื่อยได้หยังบ่
เออ ลองบ่จะลองบ่
เออ
ฮะ
เคยลองบ่เดี๋ยวเดี๋ยว
ลองบ่มามามาเอา
ป
ปั๊บบาดนี่พี่น้องเอ้ย
อ
เออ
แต่ค่อยแต่ค่อยสิสิสินิ่งช้ำเจ้าบ่หรือว่าบ่นิ่ง มันต้องแอวอ่อนนิดนึงนะพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดได้มันเบิดได้เพื่อฮอดเฮือน
อาบน้ำนี่ โดยอ๋อยศหนึ่งก็บ่เฮียเห็นว่าข่อยเห็นน่ะ ข่อยก็อาชีพเก่าคือกันนะว่าจันเอ้ยน่ะ
บ่
จ้างหดพักเด้ตะกี้น่ะ
อ๋อโธ่
จ้างหดพัก
อืม ทางใดเฮือนเราบาดนี่
ใช้ใช้ใช้เอ้ยนั้นฮอดแท้น่ะ หาแต่เปลี่ยนกี่นี่ไอ้บ่บ่จันตรงนี้น่ะ นั่นฮอดแท้เพิ่นว่าโอ้หนักเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้เจ็บบ่าเลยเนาะ โดยเอ
ฮอดเฮือนฮอดซานนี่เด้อเนาะ
อ โดยอย่างน้อยๆก็เอาพี่น้องเนาะ นี่เบิ่ง มาฮอดเฮือนเนี่ยโอ้แต่ขอนเนาะ
ขอบใจ
โดย เออ
ใจลาย
โอ้พี่น้องเอ้ย
ไม่ยังเอ้ยนี่ขออนุญาตถามหน่อย
ขนาดขปูมาจากไทยอ่ะ
โอ้แบบเคยเคยเคยใส่กับผัวอยู่บ่แบบนี้
โดย
เคยใส่กับผัวอยู่บ่
กะหาบน้ำก็ไม่อันนี้แหละ
บ่แบบว่ามาอยากให้ผัวให้ยังแบบตีผัวนะ
บ่เคย
โอ้ยหยอกไงพี่น้องเอ้ยแล้วว่าเคยตอนแรกแต่ว่าเคยหาไปซื้อ
แม่น
บ่แม่นว่าเคยตีผัวบ่แม่นแบบนั้นนะพี่น้องเอ้ย
คืออะไรใครย่อย
โอ้ยหยอกบ้าง
ทางเพิ่มก็คือแตกออกพี่น้องเลย
ทาง
เนาะ
แต่ว่า อ่าอันนี้นี่คือเพิ่นเอามาใส่มากินมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะ
แม่น
โดยจังได๋ก็ขอบบุญขอบคุณทางบ่จันพี่น้องเอ้ยโอ้ยแม่กันสั่นก็สั่งมาสาม อาทิตย์แต่ยังบ่ฮอดอยู่พุ่นน่ะ
สบายดีพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะโอ้บ่ได้หาบ
โดย
โอ้นับสิบปีผ่านมาเลยได้เนาะสิบกว่าปีผ่านมาเลย
โดยหันว่า เจ้าต้องกินนั่นว่ายา อ่าแก้อักเสบไปรถ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่พี่น้องเนาะก็บ่ค่อยมีอาการเจ็บปานใดช่วงนี้
โดย โดย
อ่า
อ่าป้าสบจันป้า
ลองลองบ่ โดยไปไปหาหมู่หาพวกคนเลยพี่น้องเอ้ย
อ่าโดย อ่ารัดตั้งนี้ก็ได้บ่นี่นะ
จังหวะนี้ไปรับพี่ได้ไปเนาะ
โดย เออ
มีกระถาง
พี่พี่น้องเอ้ย อ่าบ้าน เมืองคูนมันมาบ่จันหรือวังคูน
บ้านวังคูน
วังคูนเนาะ
วังคูนเมืองเซโปน
โอ้
วังคูนเมืองเซโปนเด้อพี่น้องเด้อ
โดยโดย
ขับเบิดบาทนี่พี่น้องเอ้ย
อ่าบรรยากาศยามแลงๆเพราะว่ามาฮอดก็ค่ำแล้วพี่น้องไปใส่บ่เป็น อ่า
บ้านๆเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ
ตามภูตามเขาเนาะผู้
บรรยากาศยามแลงๆ
โดย บรรยากาศห่านคอยว่าอยู่คมคมหลังแล้วคมหลังแล้ว เริ่มคมหลังแล้ว
แต่ก่อนหาบลายดีได้ อ่าลูกโอ่งละสองพันกีบ
เพราะมักขลังเขาแม่นฮะ มักขลังจังบ่ดีเนาะอาจารย์เนาะใช้งานหนักนะพี่น้อง
แม่นมันก็เลยเฮ็ดให้เฮา อ่าหาบเฮ็ดหนักมาแต่น้อยนะ
โดย เออบ้านนี่บรรยากาศแบบนี้เนาะวันบ้านนี่เนาะแบบว่าบ้านยามมื้อแลงนี่แบบบรรยากาศ
บ่แปลกดอกพี่น้อง
แบบมานี่เลยพี่น้องประมาณนี้
นี่นี่
น้องๆเพิ่นก็เล่นหมักบีพุ่น
อ่า
อ่า
โอ้
โอ้
เฮ้ยฮัมไอ้ดินน้ำแน่
<laughs>
ตบ
เฮ็ด
เอ้า
เอ้า
บ่ถือโอ้ยใส่ใส่ มา
แน่
มาเบิ่งอันตะบาวดินน้ำแน่ มากองกองข่อยแม่นแท้ไหนแต่ก่อนน่ะ
<laughs> เยอะเยอะ โดย
เอาลองดูเจ้า
นี่ ไปหิวไปหิว เดี๋ยว
โดย
เอา
มาใส่มาใส่
อ่า
ตั้งใจตั้งใจ
ตั้งเลยครับ
เออ
มาสมมติว่าข่อยได้เป็นเสือได้ได้นี่พี่น้องเอ้ย
โดยเสือ
อ่าตกคุมเลยต้องคืบเลยเนาะ
คือบ่
โดย
จึก
บ่ทึกอันนี้
โอ๊บ โอ้ยชุยหัวเพิ่น
มามาแข่งกันแข่งกันมาพี่อ้ำ
เกือบเพิ่น
เอ้ยเจ้าน่ะบ่แม่นพี่ข่อยนี่อันดับหนึ่งรถ
โดย
เอาเขา
มาพี่อ้ำ มายิงบาทหนึ่ง
โดย
เกือบเพิ่นเนาะ
เออ ข่อยนี่ยิงไกลๆรถ
โดย
แข็งแทะมือนี่
บ่ได้ใช้งานถึงบ่จัก
เอ้ซาดบ่ใกล้เลย
บรรยากาศยามแลงๆ
คนคู่ใหญ่รถเมื่อกี้นี่
เออ
มา
โดย
โอ้คักอยู่เลยเนาะเฮ้ย
โดยย้อน
มันต้องยิงใกล้ๆบ่ต้องยิงแบบนี้ข่อยน่ะ บ่ถึกอีกเนาะ
แล้วซาดเนี่ยแล้วไปหา
เบิดซ้ำนั่นคอยว่า
แล้ว
อ่าสายหูสายตาบดีแล้วค่อยเบิ่งคักแล้ว
ไป แม่นเท่าเลยเด้
บ่ถึกบ่ถึก
เนาะ
คุณน้องเพิ่นเห็นเฮ็ดน้องเพิ่นเฮ็ด
เอ๊ะกันเลย
เบิ่งเบิ่ง
โอ้ย
อืม
นี่ มันแข็งมันแข็งมือเอาแข็งเลย
พี่น้องไงเอ้ยมือแข็งนะเพราะว่าเฮาเฮา อ่าเลยไวแล้วมันกรอบแล้วจับแต่พวงมาลัยรถ ฮะน้องพี่น้องป้าตัวพี่น้องไอ้น้องเพิ่น
มีบ่
กำลังเอาลูกเอาเต้าอยู่โดย อ่า อ้าวพี่น้องไอ้พุ่นนะอ่าโตเป็นพี่เลี้ยงบ่นาง โดยสบายดีเด้อล่ะ ว่าป้าน้องเพิ่นแม่พี่น้องเอ้ย พ่อเพิ่นเป็นคนจีนบ่ล่ะนี่นะ
บ่
เออเป็นคนยังซะ
บ่จัก
เอ้าคือว่าบ่จักกันน่ะ เว้าแท้
โดย
เอาน้องเจ้าแท้ๆบ่
โดย
เอ้าบ่ได้ถามแม่เจ้าบ่ว่าพ่อเราเป็นคนหยัง
บ่จัก
น้องคนก็ว่าเอาว่าไงอ่าอ่าลูกคนละพ่อบ่ล่ะ
โดย
เอาแม่แม่เดียวกันแต่คนละพ่อ
โดย
เจ้ามีอ่ามีพี่น้องกันจักคนลูก
มีสองสามผู้นี้
มีสอง สองสองคนแล้วก็มีสามคนนี้
โดย
เออสาวงามประจำหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยเออ
จำได้ด้วย
เออจักเดือนแล้วล่ะ
สาม
สามเดือนแล้ว
โดย
อ้าโต คอยเบิ่งนี่คอยว่าบ่พลาดดอกคอยว่า ยันเฒ่าแก่จีนคอยว่า
บ่เพิ่นแนบจ้ะ <laughs> เพิ่นบ่เคยเห็น
เนาะเพิ่นย้านนี่ได้หันพี่น้องเอ้ย
อ่า โดย พอหยอกแล้วพี่น้องเอ้ยหน้าตาเบิ่งเนี่ยป้าโต
คือสิแม่นอยู่
โดย
เนาะ
เนาะ
ตามแล้วเว้านะ
อ่าคอยเอาเราไปเฮ็ดงานเราไปเฮ็ดงานจีนบ่ล่ะ
โดย
โอ้ยเบิดเมืองมันพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าบ่หน้าตาบ่คือคนลาวเลยหั่นน่ะ
มึงก็
เอาอีหลี หน้าตาบ่ค่อยคือคนลาวเลย เอา <laughs> หน้าตาเพิ่นคือ เอา เอาเบิ่งกะคักเบิ่งกะคักเบิ่งกะคักนี่ เนาะเอ้ยบักนายไปยิงดูผู้ชายล่ะ
ผู้ชาย
ผู้ชาย
โดย
เออ
สามหากับสามเดือนหนึงบ่
โดย
สามเดือน
สามเดือนให้น้องเพิ่นนั่งไว้ซี่ได้แล้วเนาะ
โดย
เออถือว่าเอวแข็ง
ปกตินี่บ่ค่อยให้นั่งแบบนี้เลยล่ะสามเดือน
บ่แบบอะไอมันสิฮอดสี่เดือนแล้วเด้
อ๋อไม่ฮอดจะแค่ฮอดสี่เดือนแล้ว
โดย
แล้วอีหลาจักปีก็
สิบหกปี
สิบหกปีมีแฟนไปนาง
มีแล้ว
มีแล้วเอ
โดย
อ แฟนอยู่ใช่ไหม
<laughs>
ฮะ
บอกว่าได้
<laughs> บอกว่าได้เออความลับความลับ
โดย
อ่าตอนนี้เป็นพี่เลี้ยงเอาเอาเอาน้องก่อน
เรื่องส่วนตัวของน้องเพิ่น
โดยอ่ะพี่น้องเอ้ย
ส่วนตัว
โดยเอา โอเคใช่ไหมเข็นไปเข็นมาในเหงื่อออกหลายเติบได้นี่เนาะ
โดยเมื่อย
เมื่อยบ่ เอ
โดย
อเลี้ยงน้องไปน้ำอ่า อันนี้ไปน้ำโอ้ยเว้ยอืมบักนาย ไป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  ไปบ่ เอาโอเคอีละ อ่าพี่น้องเอ้ยสาวงามประจำหมู่บ้าน อ่าน้องอีละชื่อหยังก่อน
ชื่อซุก
น้องซุกพี่น้อง
โดย
เอ่ออ่าลุงเฮิมแต่ว่าอันนั้นซุกแล้ว <laughs> เออ ผู้ น้องๆเพิ่นมาแต่อาบน้ำอาบใน อันนี้ก็ทางอ่าเฮือนผู้ใหญ่ใจะดีเพิ่นเฮ็ดให้ทางน้องซุกเพิ่น พี่น้องเอ้ย อ่า พูดอ่าหาแต่มาแต่อาบน้ำอาบใน เอ้าคือเลยลงอาบอยู่อันนั้นนี่ล่ะคือบ่คือบ่อาบน้ำก๊อกอยู่บ้านพี่ บ่มีบ่
โดย
เออ น้องๆเพิ่นมาแต่อาบน้ำพี่น้องเอ้ยอยู่พุ่นแหละมองกันว่า อ่า น้องห้วยน้องของบึงบ่ได้เนาะ ฮะพี่น้องเนาะ อ่าอันนี้ก็บ่จันเพิ่น อาบน้ำซอย ทางยายเอื้อยเพิ่น เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้กันนี่แหละพี่น้องเนาะมาคอยขับลงแรงมาฮอดอ่ามันค่ำแล้วไปใส่บ่เป็นพี่น้องก็เลย อ่าต้อง เออเอาละบาดที่นี่ พุ่น เออยามมื้อแลงก็ออกกำลังกงกำลังกายได้พี่น้องเอ้ยน้องๆเพิ่นก็ได้ เออ เอาน้องพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลุงจะกราบขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจพี่น้องหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมโดยที่บ่ข้ามโฆษณาลุงเหิ่มเนาะพี่น้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าจนลำๆได้ด้วย หมดสุขุสุขคน สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอาเนาะ อ่าฝากให้ได้เพียงเด้อ ฝากพี่ฝากน้อง นำกัน ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ